งาแด วัน วันไฟ วันไฟก็ตกประมาณ สี่บาทครับ เอสเอก เอาไป กระเทาะ กระเทาะแล้วก็กินเลยอ่า อันนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบก็ตกเท่าไหร่ สี่บาทห้าสิบ
ลูกละสี่บาทห้าบาท
อ่าอ่ะวาง ถูกเอา ทูทู อ่าทูทูทูลอน อ่า <coughs> สองลูกก็ตกเก้าบาท เยี่ยมแน่นะครับสองลูกเก้าบาท ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง โอเค ก็ตก ลูกละ โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไร อะไรคืออะไรนะ อะไร What is this บอลอะไรอันนี้ อ่า อะไร ไข่ เอส โอเคครับไม่รู้ครับเชื่อสัจใจครับ
နာ သမားရှင်
เดี๋ยวก็รอไปดูที่บ้านนะครับจะลองดูว่าแกะแล้วก็มากินยังไงบ้างแปลกดีฮะ นี่ครับดูใกล้ๆอีกทีก็ได้ มันจะเป็น ข้าวที่เขาอัดอยู่ในลำ แล้วก็มีไข่อยู่ข้างในผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นไข่เค็มนะ แปลกมากเดี๋ยวจะพาไปกินแต่ว่ากินที่บ้านครับกลับไปกินที่บ้านแล้วก็ในครัวสะใจนะครับใครที่ลองตามดูนะครับครัวสะใจ ไปโอเค